จ๊เจ๊มีที่จับบอร์ดแบบไม่ธรรมดาไหม
งานไม่ธรรมดาเลยเหรอ นี่จะปิดร้านแล้วนะเอาเอามาดูมาดู มีดิ นี่ โคตรเทพเลยตัวนี้โคตรเทพและโคตรเท่แม่งอย่างกับบักลุกอ่ะเอาไปดูไป แท่นจับบอร์ด KAISI ที่นี่แจ็ค Sayfah mobile มือถือและอุปกรณ์เครื่องมือช่างค่ะ ภายในหนึ่งเซตของแท่นแม่เหล็ก KAISI แท่นแม่เหล็กกลมใหญ่หนึ่งค่ะ มาพร้อมกับตัวยึด หก ตัว สีแดง สาม สีน้ำเงิน สาม ค่ะ ตัวยึดจะมีลักษณะคล้ายหมากรุกที่ใต้ฐานจะมีแม่เหล็ก เรามาดูการทำงานไปพร้อมๆกันเลยค่ะ วางเจ้าตัวยึดให้แน่นำบอร์ดที่เราต้องการใช้งานวางตรงกลางและใช้เจ้าตัวยึดประกบด้านข้างให้บอร์ดลงล็อก ค่อยๆทำตามคลิปได้เลยค่ะ จะเห็นได้ว่ามีความพิเศษมากๆเลยนะคะเจ้าแท่นตัวนี้ยึดบอร์ดติดแน่นมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นงานยกตูดชาร์จหรือเปลี่ยนเม็ด ไอ ซี แก้ไขบนบอร์ดแท่นจับบอร์ดตัวนี้เอาอยู่ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะชอบคลิปรีวิวสินค้าของเราหรือเปล่า ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสินค้าตัวต่อไป ดูรีวิวที่นี่สั่งซื้อสินค้าที่นี่สินค้าตรงปกไม่จกตาสนใจสินค้า inbox สอบถามเพิ่มเติมได้เราเบียดมีเราตอบร้าน Sayfah ของเราจะส่งทุกวันชิ้นเดียวเราก็ส่งขอบคุณค่ะ